บิ๊กตู่แจ้งปมเลิกพรกฉุกเฉินลุ้น สิบห้า พฤษภาคมถกผ่อนระยะที่สอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้แถลงหลังการประชุมครม.ว่าสำหรับข้อเรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้นเป็นเรื่องพิจารณาของสคบ โดยต้องมีคำนึงถึงมาตรการสาธารณสุขเป็นหลักแม้จะมีผู้ติดเชื้อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังนอนใจไม่ได้ส่วนโพลก็ให้เป็นเรื่องของโพลไป โดยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้กล่าวว่าตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจผ่อนปรนระยะแรกเพื่อเป็นแบบอย่างให้ระยะที่สองยืนยันอะไรที่เปิดได้ก็ปิดได้เช่นกันหากไม่ปฏิบัติตามกฎที่วางไว้ซึ่งการผ่อนปรนระยะสองต้องรอการพิจารณาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมอีกครั้ง โดยทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้กล่าวถึงปมตู้ปันสุขว่าขอชื่นชมภาคเอกชนและประชาชนในการจัดตั้งตู้ปันสุขแต่ทุกคนต้องมีจิตสำนึกภาพที่ออกมาที่ประชาชนไปแย่งของกันตนรับไม่ได้ถ้าทำแบบนั้นจะไม่มีใครมาบริจาคให้อีก จึงขอให้ห้ามปรามกันโดยขอฝากไปยังผู้รับและผู้ให้